นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเปิดสนามซิตี้กราวด์ต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันครับโดยทั้งคู่ลงสนามไปเท่ากันที่ 18 เกมครับนอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่ 18 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 17 โซนอันตรายครับส่วนเอฟเวอร์ตันมี 25 คะแนนอยู่อันดับที่ 12 ครับ Head to Head 5 เกมล่าสุดที่พบกันมาของทั้งคู่ปรากฏว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไป 1 ครั้งเอเวอร์ตันชนะได้ถึง 4 หนไร้ผลเสมอกันสำหรับคู่นี้ครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณพี่กั้นโจทย์มาที่เจ้าบ้านดีกว่าผู้มาเยือนนิดเดียวไม่มากมายครับที่ช่องปอปา2ตัวครับ ออกมาแบบนี้ก็เหมาะก็ควรเป็นอย่างมากนะครับแม้ว่าอันดับที่อยู่กับคะแนนที่มีนั้นจะห่างกันอยู่ก็จริงครับแต่นั่นใช้การันตีผลการแข่งขันในคู่นี้ไม่ได้ครับเพราะผลงานณเวลานี้ของทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับนอกบ้านของเอเวอร์ตันผู้มาเยือน ก็ไม่ได้แย่นะครับพอไปวัดไปวาได้อยู่ฮะคู่นี้จึงขอร่วมทางไปกับเอเวอร์ตันจะบุกมาไม่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นอย่างน้อยในเกมนี้นะครับดีไม่ดีมีพลิกถึงชนะเลยเสียด้วยซ้ำไปครับ